ปราณปริณChannal อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ พบกับช่องปราณปริณChannal นะคะ วันนี้เราจะมาขูดลูกตีนเป็ดค่ะ
เราไปเราไปเก็บที่ไหนมาคะ
ต้นนู่น
ต้นนู้น ทำอะไรคะ
สอยอะค่ะ
อ่ะเล็งได้ยังสักลูกหนึ่งอ่ะ จริงๆต้องต้องใส่ลูกแดงๆใช่ไหม
เออเขียวๆอ่ะ
อ่ะสักลูกก็ได้อ่ะ
ไหนอ่ะ
ใกล้ๆค่ะที่สอยได้ค่ะ เล็งเข้า
เอาลูกไฟใช่ไหม ไปถึงก็ลูกนี้
ฮึบ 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 ปินปินปินเดี๋ยวเดี๋ยวโดนพี่ปานปินถอยไปก่อน
เดี๋ยวพ่อเลย ด้วย
ปินถอย ปินถอย
อันนี้มา
ไหนมาโชว์สิคะ
โอ้ยยางเต็มเต็มเลย
โอ้ยางเต็มเลยตรงนี้ต้องตากไปก่อนนะคะยายายปินไม่จับไม่จับ
โอ้โห ยางหยดเลยเนี่ย
เออยางมันเยอะ
อืม
แล้วไงคะเก็บมาแล้วยังไงต่อคะ
ต้องมาขูด แต่ต้องรอให้มันร่อนก่อน มามันข้างก่อน
แล้วมันจะได้แบบไหนคะไหนโชว์อันที่ขูดแล้ว
อืม
อันอันที่แห้งแล้ว
อันนี้ ยังไม่
เอาไปทำอะไรคะอันนี้
เอาไปปลูกต้นไม้ก็ได้
นี่
แล้วทำยังไง
เยอะเลย
ทำยังไงถึงจะปลูกได้
อันนี้อันนี้ยัง อันนี้เพิ่งเก็บมายังต้องรอให้มันร่อนก่อนแล้วค่อยแกะ เดี๋ยวต้องไปล้างมือนะคะ
ค่ะ
ปินจะไปปานจะไปปลูกอะไรคะ
ปลูกอะไรอ่ะ
เขาฤาษี ใช่ไหมคะ
แม่ มันอยู่ในถัง เนี่ย
ลองแกะดู
เอาเลยเหรอ
ขูดออกไหม
อืม ออกอยู่
แล้วคนนี้ล่ะคะแกะออกไหมคะ
ไม่แกะออก
อืม โอเคเราไปทำกันก่อนค่ะ
ไม่จำกันดอก ปราณปริณChannal อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ